สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับราศีตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมสำหรับวันที่ที่บอกไปนะคะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ และคุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีคุณได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังในทุกๆสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ดีที่สุด เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาคลิปต่อๆไปค่ะ ในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปก็ขอฝากช่อง Channel Picky Pick Heart เอาไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ มาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยนะคะ ราศีตุลคุณเป็นยังไงบ้างคะ ขออนุญาตขอไพ่พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบค่ะ พลังงานหลักนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียดนอนไม่หลับปวดหัวนะคะ มีความกังวลใจอะค่ะ กุ้มใจนะคะ ไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นความเครียดที่รอบตัวคุณชีวิตหรือว่าความรักแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าคนรอบข้างนะ เกิดอะไรขึ้นคะ ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ โอ้ The Star ขึ้นมา การพยายามปล่อยวางเยียวยาหัวใจของตัวเอง พยายามไม่ยึดติดนะคะ แล้วก็เหมือนปล่อยวางแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ แม่หมอกำลังมองถึงความรักที่มีความขัดแย้งนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วย ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ความรักที่เดาใจคนรักไม่ถูกเลย ความรักที่ทำให้คุณคิดมาก แล้วก็กังวลใจด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะให้อภัยคนรักได้เสมอนะ แต่ทีเนี้ยค่ะ กับคนรักคุณเดาใจไม่ถูก คุณรู้สึกว่าเขาน่าจะมีตัวเลือกนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็มีเสน่ห์และมีตัวเลือก แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะรอคนนี้ คุณรู้สึกผูกพันกับคนนี้มากๆนั่นเองนะคะ ไพ่ของ Lover มาพร้อมกับ The High Priestess อะ เป็นการตกหลุมรักคนแปลกหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้คนรักที่เราคิดว่าเรารักเขา เรารู้จักเขาดี กลายเป็นว่าเราไม่รู้จักเขาเลย ความน่ารักสดใสของเขาภายนอกนะคะ แต่ภายในลึกลับซับซ้อน เสน่ห์ที่ลึกลับซับซ้อนนั่นเองนะคะ High Priestess ก็คือเป็นพลังงานของ เอ่อ ราชินีพระจันทร์นะคะ เขาอะค่ะมีสามารถมี เอ่อ เขาเรียกว่าเซนส์ในการติดต่อสื่อสารกับโลกวิญญาณกับโลกความจริงได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่จริงๆแล้วในสมัยกรีกเนี่ย High Priestess ก็คือเป็นบุตรหรือหลานของซุดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เทพ เทพและบุตรอะไรหรือหลานของอะไรสักอย่าง ซึ่งแม่หมอก็จำดีเทลทั้งหมดไม่ได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามก็คือ เอ่อ ความมีเสน่ห์แต่ว่าลึกลับซับซ้อนนั่นเองนะคะ เดาใจไม่ถูกนะ การเฝ้ารอคอยอยู่แบบนี้ค่ะนะคะ ยิ่งพยายามหักห้ามใจก็ยิ่งกลับคิดถึงนะคะ แล้วก็ผูกพันนะ ปีที่ผ่านมาพยายามที่จะวางใจได้แล้วนะคะ พยายามที่จะปล่อยวางได้แล้ว แต่ความรู้สึกนึกคิดก็ยัง วกวกวนวนเวียนเวียนอยู่อะค่ะ มาดูกันค่ะ แล้วในปีแรกนะคะ ในปักแรกของเดือนมกราคมนี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างคะ ยังเหนื่อยนะคะ ยังเหนื่อยแล้วก็อยู่ไกล อยู่ไกลความฝัน อยู่ไกลเกินเอื้อม อาจจะด้วยระยะทางหรือความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆ แม่หมอมองว่าคุณมองเห็นคนรักแล้ว แต่คุณรู้สึกว่าเขาน่าจะมีตัวเลือกเยอะ คุณเองก็มีตัวเลือกเหมือนกัน แต่ หลายๆครั้งที่อยากจะเริ่มต้นใหม่อะ แต่มันเหมือน ทำไมต้องแบบ อ่า เหมือนอยากรู้เรื่องราวของเขาจังเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่มีใครเหมือนคนนี้นะ ความคิดถึงที่ไปไม่ถึงอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่อึดอัด แล้วก็ไม่มีอิสระ ได้ทำตามความคิดของตัวเอง ทำได้เพียงแค่รอคอยอยู่ตรงนี้นะคะ move on ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่อยากจะจบนะ ทั้งๆที่สถานการณ์มันอาจจะจบไปแล้วก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คนรักของราศีตุลคะ แล้วคุณเป็นไงบ้างคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับราศีตุลคะ ขอไพ่พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบนะคะ เป็นพลังงานของ ของคุณเครียดของเขาเป็นการพักเรื่องของความรักเอาไว้ก่อนเงี้ยค่ะ หรือช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยสบายกายใจ หรือว่าอาจจะเหนื่อยทำงานหนักแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นการหยุดพักในด้านของความรักอะค่ะ ช่วงนี้อาจจะเจ็บป่วยกระเสาะกระแสะนะคะ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ไม่สบายกายไม่สบายใจ ช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ เป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดในการมาพบมาเจอของเขากับคุณนะคะ ด้วยความบังเอิญอุบัติเหตุแห่งรัก เรามีการไปไปกลับๆอะค่ะ แม่หมอมองว่าตัวเขานะคะ เหมือนอยากพบอยากเจอคุณอยาก ไปกินข้าวหรืออยากออกเดทหรืออยากอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ที่ มันมีอุปสรรคแล้วก็ยังไม่พร้อมนะคะ บางท่านนะคะ เราอาจจะไม่มีเวลาให้กัน หรือแม้กระทั่ง ความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีเวลาให้กัน แต่มีเวลาให้กับสังคมอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนคนรอบข้างอย่างเงี้ยนะคะ มีเวลาให้กับหน้าที่การงาน Tower ขึ้นมา แม่หมอรู้สึกถึงความที่ เขาไปไปกลับๆ แต่ทุกครั้งที่กลับมาเขารู้สึกเหน็บหนาวนะคะ รู้สึกว่า ผิดหวังอะ ราศีตุลเองอาจจะเย็นชากับเขามากจนเกินไปไหมนะคะ หรืออาจจะมีตัวเลือกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ทำตัววุ่นวายเกินไป ตัวเขาเคยชินกับการที่ มีคุณอยู่ข้างๆนะคะ แต่ความ ความอ้างว้างเดียวดาวเดียวดายก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มีคนรักก็เหมือนไม่มีนะคะ ความนิ่งเข้ามาแทนที่ เขารู้สึกว่าเขาออกมาจากตรงนั้นน่าจะดีกว่าค่ะ เขามองว่าตัวคุณเองมีตัวเลือกนะ แล้วก็ไม่เชื่อใจ ไม่อยากทะเลาะกับเรื่องนี้อีก จริงๆแล้วตัวเขาก็รักคุณนะ ผูกพันกับคุณมากๆด้วย แล้วรอเวลาที่ถ้าใครอยู่ไกลกันก็มี เอ่อ เหมือนรอที่จะมาพบมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้นะคะ เขาวางทุกอย่างไว้หมดแล้วนะ แต่ความรู้สึกก็ยังคงรู้สึกดีเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ช่วยบอกเลยค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีตุลกับคนรักนะคะ ในครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม จะมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาพูดคุยหรือว่าคืนดีกันได้ไหมคะ จะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหมคะ กลับมารักกันเหมือนเดิมไหมคะ ความผูกพันยังมีอยู่ตรงนี้ค่ะ และการรอคอยนะคะ ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะรอค่ะ รอคอยด้วยความอดทนเลย ความนิ่ง ที่ทั้งสองคนอะรู้สึกผิดหวัง รู้สึกขอโทษ รู้สึก ยังรักยังคิดถึงยังผูกพันและรอคอยค่ะ ความรักที่อยู่ห่างไกลมากๆเลยนะคะ และความสับสน ต่างคนต่างรอค่ะ ยังรักกันอยู่นะคะ แต่คิดมากจังเลยค่ะ บางท่านบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันเลยนะคะ แต่บางท่านอาจจะไม่คุยกันอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอมองว่าความรักนะคะ ที่เรารู้สึกผิดนะคะ ในวันที่เราไม่ได้ไม่ได้เอ่อ take action ใดๆนะคะ หรือไม่ไม่ได้เย็นเอ่อไม่ได้สนใจต่อกัน หรือว่าเย็นชาซึ่งกันและกันประมาณนี้ พอช่วงเวลาที่มันเงียบมันนิ่งไปเนี่ย ความคิดถึงอะค่ะ ทำให้คิดถึงมากๆ แล้วก็ยังอยากรอคอยกันอยู่นั่นเองนะคะ แล้วจะได้คุยกันไหมคะ รออยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะ ทั้งคุณและเขาอะค่ะ เราเดาใจกันไม่ถูกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือน่าจะรอแล้วก็คิดมากไปด้วยระหว่างนี้นะคะ รักกันนะคะ คิดถึงแต่อยู่แบบนี้ดีกว่านะคะ ไม่เข้าไปแต่ว่าอยู่เฉยๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วมองดูคนรักอยู่แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ตัดใจนะ แต่แค่ไม่มั่นใจในการตัดสินใจแค่นั้นเอง ความผูกพันยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ทิศทางด้วยว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงในทิศทางไหน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณยังคงยืนยันแล้วก็ชัดเจนในตัวเองอยู่แบบนี้ค่ะนะคะ ก็ยังไปอ่านข้อความเก่าๆ หรือว่าไปดูภาพเก่าๆของคนรักอยู่นั่นเองนะ ยังไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าคิดถึงกันอยู่ ขอไพ่แนะนำให้กับ อ่ะ ขออภัยค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีตุลหน่อยนะคะ เขาเจ็บกับคุณมากเลยนะ เขาอยากจะบอกว่าเขาผิดหวัง เขาอกหักนะ เขาเสียใจ แต่ว่าเขาไม่สามารถตัดใจจากคุณได้ค่ะ รู้ว่ามันผิดหรือว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นเดวิลอาจจะด้วยระยะทาง ความแตกต่าง ภาษาวัฒนธรรม หรือว่าแม้กระทั่งอายุนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะค่ะ แต่เขาก็เสียใจนะนะคะ เขาผูกพันกับคุณนะคะ แต่ความรักของเราอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่คุณคือคนที่ดีที่สุดอะค่ะ ราศีตุลมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ คุณก็คิดถึงเขา แต่คุณทำอะไรไม่ได้ คุณสับสน คุณรักเขา ทั้งอยากกลับไปคืนดีพูดคุยและทำเหมือนเดิม กับการเหมือนไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอกำลังมองถึง ความไม่มั่นใจในตัวเองของคุณนะคะ เพราะคุณไม่ต้องการให้เขาเป็นเพื่อนนะคะ แต่มาเป็นคนรักและคู่ชีวิตอาจจะไม่ได้ คือความสัมพันธ์ของคุณสองคนแม่หมอมองว่ามันน่าจะมีความแตกต่างความห่างหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันมีอุปสรรคขัดขวางนะนะคะ เพราะฉะนั้นคนสองคนเหมือนคิดมากคิดเยอะมากๆในเรื่องของ เอ่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามทั้งคุณและเขาก็เราก็มีเหตุผลนะคะ ที่เราจะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามความรักยังคงคุกรุ่นอยู่ที่เดิมนั่นเองนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีตุลย์นะคะ ไพ่บอกว่าอย่าคิดมากนะ จงมีความสุขกับทุกอย่าง ที่เราเลือกแล้วอะค่ะ ไพ่บอกว่าจงอดทนแล้วอย่ากังวลใจให้มากนัก มันเป็นช่วงเวลาที่ค่อยๆเป็นค่อยค่อยไป เป็นช่วงเวลาที่เรา พักกายพักใจนั่นเองนะคะ ก็ ที่ผ่านมาค่ะ เอ่อ เราได้เจอกับคนรักที่ดีแล้วนะคะ ก็ จงรักษานะ ไพ่บอกแบบนั้น ลองปรึกษาผู้ใหญ่ดูอะค่ะ เรื่องของความรักถ้ามันมีอุปสรรคอะนะคะ ก็อย่ายอมแพ้ เจอคนที่ดีแล้ว เจอเนื้อคู่ของตัวเองแล้วนะคะ ก็เลือกและตัดสินใจ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือกอะค่ะ ลองปรึกษาผู้ใหญ่ในบ้านดูนะคะ ความรักของคุณ ก็ เป็นกำลังใจให้กับราศีตุลค่ะ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดราศีตุลคุณเป็นยังไงบ้างคะ ขออนุญาตขอไพ่พลังงานหลักของคนโสดหนึ่งใบค่ะ คนโสดนะคะ คนโสดเลือกได้ เป็นหนุ่มสาวที่มีความฝัน มีจินตนาการนะคะ ไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเรามีความฝันอย่ามัวแต่ฝันให้ทำให้มันเป็นจริงนะ อยู่กับโลกของความจริงอะค่ะ ยังหมายถึงคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ มีเสน่ห์นะ ในช่วงปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ ชีวิตวนๆเวียนๆอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับหน้าที่การงาน เจอความรักก็เหมือน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แน่นอนและไม่ชัดเจนนะคะ เข้ามาแล้วออกไปนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เลือกมาก เลือกเยอะ แต่งงานช้าในการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือบางท่านอาจจะยึดติดอยู่กับอดีตของตัวเองแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่ได้เปิดใจสักเท่าไหร่นะคะ ความรักวนๆเวียนๆค่ะ มามาหายหายนะคะ อาจจะเกิดจากตัวเขายังไม่ถูกสเปคเราหรือตัวเราอาจจะเลือกเยอะแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะ มามาหายหายแล้วในปักแรกของเดือนมกราคมนี้ล่ะคะ ไพ่ช่วยบอกนะคะว่าคนโสดราศีตุลนะคะ จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ความรักใหม่ไหมคะ น่าจะเป็นคนเก่ามากกว่านะคะ ที่คุณ ที่คุณไม่ ไม่กลับไปอีกแล้วประมาณนี้ค่ะ พยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ ส่วนมากคนโสดน่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลหรือว่ารักทางไกลเพื่อนผู้ร่วมงานหรือการบังเอิญมาเจอกันมากกว่านะคะ ก็คุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เปิดใจสักเท่าไหร่นะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามานะ บางท่านอาจจะมีทั้งใหม่และเก่าเลยก็ได้ค่ะ มีเสน่ห์นะคะ แต่คุณค่อนข้างที่จะสแกนทุกคนที่เข้ามาค่ะ แล้วมาแล้วดีไหมคะ ไม่ชัดเจนแต่ดีต่อใจนะคะ มีโอกาสเป็นคนที่เขาไม่พร้อมจะชัดเจนอะนะคะ อาจจะด้วยการที่โลกส่วนตัวสูง หรือไม่ก็มีเรื่องปิดบังในใจไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีเข้ามานะคะ ประมาณ สอง คนถึง สาม คนด้วยนะคะ ให้คุณได้เลือกและตัดสินใจนั่นเองนะ หรืออาจจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่หมอมองว่า คุณเก็บใจไว้ให้ใครคนหนึ่งอะ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดราศีตุลหน่อยนะคะ ไพ่แนะนำบอกว่าลองเปลี่ยนแปลงมุมมองของตัวเองดูนะคะ บางอย่างที่คิดว่าเป็นมันเป็นไปไม่ได้ มันสามารถเป็นไปได้ค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ ลองพูดคุย แล้วก็พูดคุยกับตัวเองก่อนนะ ในอนาคตที่เราต้องการ แพลนนับจากนี้ แล้วก็ลองแชร์กับคนที่เราอยากจะร่วมใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาดูค่ะ เพื่อเราจะได้เข้าใจซึ่งกันและกัน โดยที่เราไม่ตัดสินใครค่ะ เป็นตัวของตัวเองนะ คล้ายๆกับการพูดคุยแหละนะคะ เพื่อที่ปรับจูนเข้าหากันอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าค้นหาคนที่อยู่ในฝันของเรา และก็ลองแชร์ความฝันของตัวเองกับเขาดูนะคะ นั่นก็คือแพลนในอนาคตหรืออะไรต่างๆ แลกเปลี่ยนพูดคุยและศึกษาเรียนรู้อะค่ะนะคะ และการเริ่มต้นใหม่ก็จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่าลองมองหาความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ทำให้มันจริงจัง ถ้าเจอแล้วก็ต้องทำให้มันจริงจังขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรก็ตามอะค่ะ อย่ากลัวปัญหาและอย่ายอมแพ้ แต่ให้คุยกันนะคะ ให้คุยแล้วก็ คล้ายๆกับแลกเปลี่ยนทัศนคติ เขาเรียกว่าอะไร ทัศนคติใช่ไหมคะ นะ ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อคู่ของเราเขาจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นทุกอย่างของกันและกัน เพราะฉะนั้น เอ่อ เลือกคนที่ศีลเสมอกัน คนที่ไปกันได้จริงๆนะคะ คนที่เกิดมาเพื่อเราเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับราศีตุลทุกสถานะเลยนะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ